ลูลู่ อาร์สยาม ควงเจ้าบ่าวนอกวงการ เข้าพิธีวิวาห์ ลาล่าขีดกลางธัญญา เพื่อนเจ้าสาว หลังจากที่แฟนหนุ่มนอกวงการซึ่งคบหาดูใจกันมายาวนานถึง สิบเจ็ด ปี ทำเซอร์ไพรส์ขอนักร้องลูกทุ่งสาว ลูลู่ อาร์สยาม หรือชื่อจริง ดวงฤดี บุญบำรุง แต่งงานเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ด้วยสถานการณ์ของการระบาดโควิดทำให้ทั้งคู่ต้องเลคือองค์งานแต่งออกไปก่อนที่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวลูลู่จะปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานกับแฟนหนุ่ม ออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆในชุดเจ้าสาวสีขาวสวยหวาน แต่แอบปนความเซ็กซี่เบาๆ ล่าสุดวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช หกสิบหก ฤกษ์งามยามดี ลูลู่ และแฟนหนุ่มนอกวงการ ได้ควงแขนเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความชื่นมื่นของทั้งสองครอบครัว โดยมีสองสาวคนสนิท ลาล่า และธัญญา อาร์สยาม เป็นเพื่อนเจ้าสาว